เจ้า
เอฟ ซี งวดที่แล้วหนูหรือพี่นัทคะที่ทาแป้ง
ค่อย
เอาเหรออ่ะงั้นถือให้น้อง
รอบนี้เจ้า
อ้าว ตอนนี้สลับกันแล้วนะครับ
อ่ะเอาดีๆเด้อ
คนบ่
ทาแป้ง
คนบ่เคยเล่นหวย
<laughs> นั่นแหละมันถึงเอง
คนบ่เคยเล่นหวยแล้วคนก็บ่มักเล่น
อืม
อ่ะ
หวย
เดี๋ยวพี่นัทบอกตำแหน่ง
อืม
ตรงนี้นะตรงนี้นะเอาตรงนี้เลยเอาตรงนี้เอา
ค่ะ โอเค
อืม
เราเราต้องทาอย่างนี้เลยทาใส่มือก่อน
ทาอันนี้เลยแล้วก็มือลูบๆเออ
ทาใส่มือ ทาใส่มือเหรอคะ โอ้ยเสียดายแป้งเด้แพงเด้ยี่ห้อนี้
อย่างเนี้ยได้ท่านได้หอมหอมกันแล้วด้วยเอาพอสองเอาเอา
ถูถู
โอ้
ปิดไปก่อน มีหอดปิดไว้ก่อน
สองแสนบาท
สองแสนบาท
เอา
เข้าบ้านค่อยเลยนิ้วนี่ไงสองแสนบาทเอาออกเดี๋ยวนี้เอาเร็วๆเลยให้ เอฟ ซี ดูว่าโอ้เห็นแล้วนะเอามาเห็นยัง
บัว
ห่วยคือตาดีแท้
ค่อยเห็นแล้วเอฟซี
ข้อยทันได้เห็นอยู่
ค่อยเห็นแล้ว เอฟ ซี ค่อยเห็นแล้ว
ไสไฟบักแจ้งๆข้อยยังมองบ่เห็นอยู่
พี่นัทแกเก่งเรื่องนี้จะบอกให้แล้วแม่นด้วย
อันนี้
ข้อยยังมองบ่เห็นอยู่
พี่นัทเก่งมากแล้วแม่นด้วยจะบอกให้
เอาใส่ใส่เอาเอา
นี่นี่ค่อยดูตามเจ้าดูตามค่อยเด้อ
อืม
เอฟ ซี ดูเด้อนี่
นะมีซูมมีซูม
เอฟ ซีดูเด้อ นี่นี่นี่ เอฟ ซี ดูที่มือพี่นัทนะ
แปด
นี่
บอสี่
นี่นะ เอฟ ซี ดูนะ
สี่บ่
นี่ตัวนี้นะ
อืม
ตรงนี้เลยนะ เอฟ ซี ดูนะ
อืม
หนูเห็นแล้ว เอฟ ซี เห็นยัง
อืม
ข่อยบ่ทันเห็น
นี่เห็นยังเอาดูกันดีๆนะคะเห็นปะนี่
นิ่งด้วยเหรอ
นี่สามตัวนี่
หนึ่งสองสาม
อ่า เอฟ ซี ดู
หกแปดเจ็ดเจ็ดแปด
สี่หนึ่งเจ็ดใช่ เอฟ ซี นะคะสี่หนึ่งเจ็ดนะคะนี่ใครเห็นเหมือนหนูบ้างเนี่ยนี่นะนี่
สี่เออแม่นสี่
หนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่
เออหนึ่ง
นี่
สี่หนึ่ง
เออ
หนึ่ง
เห็นปะสอง
สี่หนึ่ง
เออ
เก้าสี่เจ็ด
เออนี่ใครเห็นอะไรมั่งนี่นะ
หนูเห็นเลขสี่
นี่สี่หนึ่งเจ็ดนี่พี่นัทก็เห็นสี่หนึ่งเจ็ด
เอา เอาดวงให้ดวงมันเด้อ
เอาดวงไผ่ดวงมันเด้อนะเอฟซี
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
นี่นะคะ
โปรดใช้
ใช้จัก จักรยานในการรับชมนะคะ เอฟ ซี นะคะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
บางคนก็สี่หนึ่งหนึ่งนะดูดีดูดีไฟใกล้ๆได้แนวนี้
เออ อืม เอานี่นะเอฟ
ง
ซี
งงมงายไม่งมงายงวดที่แล้วก็ตรงอ่ะ
อืม
เออนะคะ
อืม
นี่นะคะ
งวดที่แล้วตรงเป๊ะเลยค่ะ
นิ่งนิ่ง เอฟ ซี บอกนิ่งนิ่งอ่ะ
อ่านิ่งค่ะ
นี่ นี่ให้ดูนะ
ขยับกล้องมาอีกไม่เอาเอาไม่อีกเอามาอีกเออจะได้เห็นมุมกว้างๆอ่า
ยายไม่อยู่
เห็นปะ
กล้องจะได้โฟกัส
นี่นะคะ นี่นะคะ เอฟ ซี เห็นเหมือนกันหมดเลยเนาะนะคะหนูก็เห็นเป็นหนึ่งเป็นเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งสี่นะคะ
เอา
เอฟ ซี เห็นนะคะเนาะ
อืม
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะคะใช้จักรยานนะคะ
อืม
เออขอเจ้าที่เจ้าทางนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปหาซื้อในเมืองกันนะ
อืม
มาให้นาส่องเห็นยังนะ
น้องไม่เห็น
นี่ตัวเนี้ย
น้องดูไม่เป็น
เหมือนเลขสี่เหมือนเลขสี่อยู่
นี่ นี่
อ๋อ นั่นเหรอ
นี่เออ
หนึ่งเจ็ดอยู่เออมันเลขเจ็ดอยู่ถ้าถ้าดูแบบแบบลึกๆนะ
นี่ ใช่ใช่
ดูแบบลึกๆนะ
เออนี่
ถ้าดูแบบลึก
เออนี่
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เออ
ๆเอา
กรุณาใช้วิจารณญาณในการ
อยากในการ
ดวง
รับชม
รับชม
ให้ดวงมันเนาะพี่น้องเนาะเอาผู้ใดเห็นได้ก็
อันนี้ก็สนุกสนุกนะคะ
นะ
เป็นคอนเทนต์นะคะ อย่าคิดมาก
ใช่
อืม
นะคะ
แม่น
อันนี้เป็นคอนเทนต์ของเรานะคะอย่าคิดมาก
นะคะ
อย่าคิดมากเออ
นะคะ เอฟซี
สาธุเชื่อก็เชื่อไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะคะไม่เป็นไรนะคะ
เป็นคอนเทนต์นะคะ
เป็นคอนเทนต์
นะคะเอฟซี ขอนะคะเราก็จัดนี่นะเนี่ยอันนี้เห็นชัดเลยเอ้านามองในกล้องมีนัดนี่เห็นบ่เดียเห็นบ่
อืม
นี่ดูไหมเห็นบ่สามตัวนี่เห็นบ่เห็นบ่
ไหนไหนกล้องตรงไหน
นี่นี่นี่เห็นบ่
อันนี้ก็ เดี๋ยวนะ
นี่ เห็นหกเก้าแล้วแต่คนเห็นนะคะ
คอนเทนต์ดีๆ ก็เป็นคอนเทนต์นะค
อืม
เออ
ะก็อย่าคิดมากกันเด้อ
นะคิดมากแล้วปวดหัวนะคะ
อืม
ใช่
เอฟ ซี
เป็นคอนเทนต์นะ
แล้วหนูจะบอกให้หินนะหินนะหินเนี้ยนะมีมอสขึ้นด้วยเนี่ยเห็นบ่แล้วมีกากเพชรด้วย เอฟ ซี เห็นไหมนาโดนไฟแล้วจะระยิบระยับ
มันจะระยิบระยับค่ะ
นะคะนี่หินอันนี้สวยมากเนาะขายผ้ามาซื้อ เอฟ ซี โอขายผ้าไปซื้อไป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 นะ
ไป กลับทางนี้กลับทางนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
กลับทางไหน
ขอส่งเต็มๆหน่อย
อ๋อกลับแป๊บนึงนะคะไป
หนึ่งหนึ่งชัด
สู้ต่อไปสู้ต่อไป
ๆฮัลโหลค่ะ จ้า
ไปโอเคนะฮะก็ใครเห็นตาดีก็ตามเลขนั้นนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูจะทำหน้าบ้าน
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมนะฮะเอา
ก่อน ครับผมไข่หินนะคะคุณครูเต้
เป็นคอนเทนต์เป็นความสนุกสนานนะทุกคนเนาะเอาโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เตอร์